เฮ้ยท่านผู้ชมตอนนี้ผมไม่มีตังค์สักบาทเลยแล้วน้ำมันนะก็เหลือประมาณเออแค่ประมาณสองขีดเองนะครับแล้ววันนี้เราก็จะมาทดสอบกันนะครับว่า เราจะกลับไปถึงบ้านกันไหม ถ้าไม่ถึงเราคงต้องเข็นกลับแล้วครับ ในรถที่ผมเอามาทดสอบวันนี้นะครับก็คือ Yamaha Nmax หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ตัวเก่าอ่ะเออตัวใหม่ไม่มีตังค์อ่ะเพราะพวกมึงไม่ดูคลิปกูเลยกูจะเอาตังค์ที่ไหนไปซื้อตัวใหม่ล่ะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับพอดีว่าผมมาเบื่อแคสเกมและก็คอนเทนต์ไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็ลองลองมาขับรถสักหน่อยดีกว่านครสวรรค์รถใครแรงเอามาแข่งกับกูได้นะ Nope. แต่รถกูเดิมๆนะมาแข่งก็เออกูก็แพ้ตามเคยอะแค่นั้นแหละ ถ้าใครอยู่นครสวรรค์ก็คงจะรู้จักแถวนี้ดีนะครับแบบว่าต้นไม้มีเยอะมากเลยอะถ้าใครสนใจจะแบบจะปลูกต้นไม้นะครับช่วงโควิดแบบนี้ไม่ได้ไปไหนก็มาซื้อต้นไม้ไปปลูกได้นะครับ ประมาณสองขีดกูกับระยะทางบ้านกูอีกสามสิบโลถ้าน้ำมันกูหมดอะพวกมึงมาช่วยกูเข็นด้วยนะ ตรงนี้รถแม่งโคตรเยอะเลยเมื่อวานกูขับผ่านตรงนี้แม่งก็โอ้โห ดูดิทางลอดสะพานมันต่ำอะแล้วไอ้พวกที่รถสูงๆมันก็ชอบมาลอดกันจังแล้วหลังคาพวกมึงนะก็หลุดขวางทางไปหมดกว่าจะไปได้รถโคตรติดเลยนี่ผมไม่ได้ว่าใครนะก็แค่เตือนๆไว้เฉย ตอนนี้ผมก็เข้ามาในตัวเมืองนครสวรรค์แล้วนะครับบอกเลยนครสวรรค์นะใครไม่แน่จริงมาไม่ได้นะบอกให้ ตำรวจโคตรเยอะตั้งด่านกันเป็นว่าเล่นเลยแต่เดี๋ยวนี้ดีหน่อยไม่ค่อยเรียกค่าปรับแล้วแต่เรียกไปนี่นะครับอบรมการจราจรแทน ให้ข้างหน้าไฟเขียวอยู่อะครับพวกคุณคิดว่าผมจะไปทันไฟเขียวไหมมาเรามาลองเร่งเครื่องกัน อืมอืมกูไม่ยอมติดแน่ไฟแดงแยกนี้อะ มาท่านผู้ชมเรามาลองดูกันผมจะไปทันไหม โอ้โหไม่ทันนะแดงซะแล้ว ตอนนี้ผมใกล้ถึงหน้าโรงเรียนพลตำรวจแล้วนะครับกับตอนนี้อีกน้ำมันประมาณเออสองขีดนะครับผมขับมาตั้งไกลทำไมน้ำมันไม่ลดสักทีวะ สงสัยจะถึงบ้านแน่นอนแบบพอดีรถผมโคตรประหยัดน้ำมันเลยอะหนึ่งล้านกิโลลิตร <laughs> ก็ไม่อยากจะโม้หรอก ไปครับยาวๆตอนนี้ฝนก็ใกล้จะตกแล้วนะครับท่านผู้ชมดูเลย รู้สึกข้างหน้าจะมีรถเสียนะครับแต่ผมขอไปก่อนก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามีคนจอดอยู่แล้วผมไม่อยากไปแบบรบกวนเขานะครับช่วงนี้โควิดก็ระบาดด้วยก็ต้องระวังตัวระวังตัวกันหน่อยนี่นะครับดูดิเขาเขียนใช่ปะ ผมก็ไปก่อนละกัน ขับไปอีกหน่อยข้างหน้าก็ตัวเมืองหนองเบนแล้วนะครับบ้านผมอีกประมาณเจ็ดกิโลกับน้ำมันอีกสองขีดแม่งน้ำมันโคตรอึดเลยอย่างไรก็ไม่ลดจริงๆว่ะ ถ้าใครอยากได้นะครับผมขายต่อในราคาเอิ่มห้าหมื่นนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็เข้าตัวเมืองหนองเบนแล้วนะแบบข้างๆขวามือผมก็เป็นแบบสถานีตำรวจนะครับแต่เขาคงไม่จับเราหรอกเพราะเราไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ ข้างหน้ามีไฟเขียวให้ลุ้นอีกแล้วแม่งเอ้ยกูจะไปทันไหมเนี่ย มาท่านผู้ชมตอนนี้เราจะบิดให้เต็มที่เลยนะครับ แต่ผมก็ไม่อยากจะขับเร็วมากหรอกเส้นขับเร็วอันตราย อีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวโอ้ยรอดแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ผ่านไฟเขียวมาแล้วนะครับยังไม่ไฟแดงเลยรถโคตรแรงอะ รถบรรทุกแม่งก็เยอะจังข้างหน้าก็เป็นตลาดนะครับผมแล้วผมจะไม่จอดละกัน อะไรครับเนี่ยเมื่อกี้ฝนยังไม่ตกเลยตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้วนะครับเม็ดใหญ่มากอะเออ แม่งเอ้ยจะทันไหมเนี่ยตอนแรกจะวัดน้ำมันตอนนี้ต้องขับหนีฝนซะแล้ว อีกหน่อยเดียวจะถึงบ้านผมแล้วนะครับข้างหน้านี่เอง มาตอนนี้เราก็ขอเปิดไฟเลี้ยวก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าผมจะต้องไปฝั่งขโน้น มาชะลอนิดหน่อยเดี๋ยวจะชนเขาเอา มาครับไปไปไป มาผมจะไปยูเทิร์นตรงโมจิเอ็มเอ็มข้างหน้านะครับ ดีนะจะถึงบ้านแล้วฝนยังไม่ตกถ้าฝนตกนะโอ้โหเปียกไข่ไปสั่งกระตังหมดเกาทั้งวันทั้งคืนหยอกหยอกไม่เคยเป็นนะครับ เอาละครับตอนนี้แค่ถึงยูเทิร์นก็ถึงบ้านผมแล้วนะ โหขับมาตั้งไกลน้ำมันยังสองขีดอยู่เลยอะ มาเรามาลองดูกันตอนถึงบ้านนะครับว่าน้ำมันจะสองขีดอยู่ไหม มองรถแป๊บมองซ้ายมองขวา กูพูดคนเดียวกูก็อายเหมือนกันนะเนี่ย เอารถวางแล้วไปไปอืมขอเบิ้ลสักหน่อยแล้วกันจะถึงบ้านแล้ว เอาละครับเปิดไฟเลี้ยวกันเลยนะตอนนี้เพราะว่าถึงบ้านผมแล้วอะ ชืบอืมอย่าล้มนะ มาครับตอนนี้เราก็ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมขอไปเปิดประตูบ้านสักแป๊บนะครับเดี๋ยวเรามาดูระดับน้ำมันกันว่าเหลือกี่ขีด ก็แบบว่าผมไม่ต้องเข็นแล้วครับขนาดไม่มีตังค์ติดตัวสักบาทนะเนี่ย
Yeah.
มาผมขอจอดรถก่อนเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ โอ้ยรถอะไรเยอะแยะวะเนี่ย ตอนนี้ก็เวลาห้าโมงเจ็ดนาทีครับผมเพิ่งจะถึงบ้านผมออกตั้งแต่กี่โมงวะจำไม่ได้แล้ว นี่นะครับท่านผู้ชมระดับน้ำมันเราก็เหลือประมาณสองขีดอะขับยังไงก็ไม่ลดกดซับให้ด้วยไปแล้ว